นี่คือคลิปเบื้องหลังที่ดองมาไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนที่ยังไม่ได้ลงสักที
ขอต้อนรับสู่รั้วโรงเรียนสตรีนนทบุรี ทำไมดีวะไม่เอาตัด cutscene นี้ได้ปะทุเรศใช่ไหมอ๋อจะมาสอนเรื่อง ไม่ได้สอนอันตัด cutscene ตัดไปยิงตัดอี ค่ะ ตัด cutscene มิวทักมาเลือด NB DNA นะนักเรียน นโยบาย NB DNA เยี่ยมมาก ผอ.รีบพูดแล้วเนี่ยผอ.นั่น อีเหี้ย behind the scene แบบเยอะมาก อย่าขึ้น อย่านะ อย่าอย่าอย่าลงมาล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 า สวัสดีทุก ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นี้ครูจะให้ ต่อไปนะคะนักเรียนจะมีประกาศ
จบเถอะอุบาทมาก